สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา สับต้นกล้วย ให้อาหารไก่งวงจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนรสชาติเพราะว่า มัน เลี้ยงแต่หัวอาหารหลายกะบ่ไหวเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นกล้วยบ้านแม่จ่อยหลายจ้ะพี่น้องช่วงนี้มันก็ มันก็ขยายออกไว้หลายอยู่แม่จ่อยก็เลยสิสับ เอามาสับให้ไก่งวงเนาะจ้ะพี่น้อง ตากล้องก็หลายจ้ะมื้อนี้สามสี่ตากล้องพุ่นมื้อนี้ ลูกน้อง เอฟ ซี หลายคักมื้อนี้นี่จ้ะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวแม่จ่อยสิมาสับสับให้ไก่งวง สับสับแล้วก็ไป ให้ดิบๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องบ่ได้ผสมหัวอาหาร
แม่ มา อันนี้กินได้ไหม
เดี๋ยวมาติดตามนำกันเลยจ้ะพี่น้อง
จ้ะ
สับเอาจ้ะพี่น้องสับ ต้นกล้วยมันหลายอยู่ช่วงนี้ช่วย เปลี่ยนอาหารอันนี้ก็ไก่งวงก็มากคือกันจ้ะพี่น้องมันน้ำกล้วยเนาะมันหวาน อ่ะเข้าไปลูก ปันกันปันกัน ตากล้องก็หลายจ้ามื้อนี้
ตากล้องหัวหอมแดง
ไป ตากล้องหัวหอมแดง สอบไม่จ้อยกับเกี่ยวหัวอาหาร เขาก็บ่ได้ซับให้ซุมื้อจ้ะพี่น้องถ้ามีกล้วยเขาก็ซับ กำเอาลูกกำเอาทั้งล่างน่ะกำเอา ปันกันปันกัน ไปน้องทีละบางลากำเอานั่นล่ะเออเอาไป สมุนกะหลายจ้ะพี่น้อง ลูกหลานมายาม ปู่ย่าเขาเกี่ยวเขาเขานี่แล้ว กำเอาไปให้กุ๊กกุ๊กเด้อลูกกำเอา ไปกำเอาปันกันปันกันเอาไปผู้ละกำลูก เอาไปนะแม่ดานั่นเด้ลูกกำเอาน่ะมันเฮียเย็นกำเอาลูก เออไปเอาไป ขยันตะหน่อย จ้ะไป ขี้ข้านบ่ได้ลูกต้องดูเด้ ให้มันถือไก่แน่น่ะลูกไงมันไก่ตัวไก่เด้อ <laughs> เกี่ยไก่ซอยจ้ะพี่น้อง เกี่ยไก่ซอยย่าย
อยู่แล้ว
มากำเอาลูกกำเอาคนละกำสองกำ ไปกุ๊ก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 มันกินบ่ล่ะลูก
กิน
อ๋อ กินก็เอาไป
กินอย่างอร่อยอร่อย
กินอย่างอร่อยอร่อยเลยมันกะหวานน้ำกล้วยนี่ กินอย่างอร่อยอร่อย มาเอาไป ช่วยกันช่วยกันทำงาน ไปช่วยกันไป โยนไปให้มันถึงในคอกแล้วลูกมันถือตัวไก่เด้อ สองสามนางผุนจากพี่น้องนี่
ไม่แล้ว
อ่ะไป
นี่
ไป ไปเอาไป อนุรักษ์มาเอาบู้ขยันใช่ปะ จะผู้ขยันขยันบัน อันนี้ก็สิแม่จ้อยก็สิไว้จะซับให้มื้ออื่นเช้าจ้ะพี่น้อง
มามามา
มันบ่เสียบ่บูดบ่เน่าเฮาซับบ่เบิดเฮาก็ไว้ซับมื้อใหม่ จ้ะพี่น้อง จ้ะมื้อนี้ก็ เราจะเฮ็ดกล้องได้ลูกโอ้ยมองมึงสีอำลาก็เพิ่นก่อนสีลาเพิ่นก่อนลูก
แม่ แม่เล่าให้ลูกนั่ง
จ้ะ
อ่ะ
มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องคลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะก่อนน้องนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พบกันนะคะพบเจียวกันนะคะ
จ้า